สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Toon Bluetamp นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่บาร์ของ Toon Bluetamp นะครับ ก็จะมีการรีวิว อุปกรณ์กาแฟ ก็วันนี้เป็นคำถามที่พี่ได้รับบ่อยมากใน inbox ของ Facebook Toon Bluetamp ว่าพี่ตูนเครื่อง Lama Linea Mini กับ อี วัน อ่ะผมใช้เครื่องไหนดี หรือแบบ หนูใช้เครื่องไหนดีคะในการเปิดร้านอะไรเงี้ยตัวไหนเป็นตัวจบอะไรเงี้ยนั่งตอบไปเป็นแบบสิบ สิบคนแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เลยแบบอ่ะถ้าอยากได้สองตัวเนี้ยเลือกไม่ได้ว่าอ่ะไอตัว Lama Linea Mini ก็อยากใช้ชอบรสชาติชอบ body แต่ว่า flow การทำงานยากไม่สามารถที่จะแบบเซตปุ่มน้ำได้อะไรเงี้ยส่วน อี วัน ก็เซตได้แต่ก็เอาไปขายกาแฟเย็นก็กลัว body จะเบาไปสรุปแล้วใช้ตัวไหนดีราคาก็ใกล้ๆกันพี่ก็เลยแบบถ้าเลือกไม่ได้ระหว่างสองตัวนี้พี่ก็เลยหาตัวจบมาให้ใช้เงินแก้ปัญหาเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็จะได้ตัวจบก็ตัวนี้เลยครับ Lama จี เอส สาม อ่าเป็นเครื่อง Home Use ที่เกรดหรือว่าอยู่ในซีรีส์ที่ดีกว่า Linea Mini ขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลเป็นกึ่งว่า Home Use Office Use หรือว่า Coffee Shop Small Coffee Shop นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับ การเอาไปทำร้านกาแฟแบบเริ่มต้นนะพี่ว่าอย่างตัวนี้ก็พี่เอาไปใช้เปิดร้านอยู่ที่เขาใหญ่ก็ ชื่อร้าน Rose Bay ก็ใช้ตัวนี้รันมาเกือบปีละแล้วก็ศักยภาพของเขาเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่หัวเดียวชงวันละร้อยแก้วไหวไหมอ่ะพี่การันตีเลยนะวันละร้อยแก้วนี่คือสบายๆเขาเนี่ยสามารถที่จะ memory น้ำได้เท่ากับเครื่องใหญ่เลยนะก็คือสี่ปุ่มเซตช็อตได้สมมุติเรามีกาแฟร้อนกาแฟเย็นกาแฟนมกาแฟดำอยากจะเซตสี่โปรไฟล์ได้เลยอ่าเซตเป็นสี่ปุ่มได้ตัวแท้งน้ำเขาสามารถจุน้ำได้ สามจุดห้า ลิตรเลยนะแล้วก็ตัว drain box เขาก็ได้ สามจุดห้า ลิตรหรือจะต่อท่อตรงก็ได้แต่พี่แนะนำว่าถ้าเกิดว่ายังเอ่อไม่อยากจะเจาะบาร์หรือว่าไม่อยากจะแบบทำให้มันยุ่งยากอะไรเงี้ยใช้ตัวที่เป็นแท้งกับตัว drain box นี่ก็โอเคแล้วเพราะว่าพี่ว่า สามจุดห้า ลิตรเนี่ยทำช็อตประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ช็อตต่อเนื่องได้สบายๆเลยนะก็คือสมมติวันหนึ่งเราขายร้อยแก้วเราอาจจะเติมน้ำแค่สองครั้งหรือสามครั้งแค่นั้นเองแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เรารู้กัน Lama ก็คือสกัดช็อต body สวยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบสไตล์แบบ flavor ดีๆก็แนะนำไป อี วัน หรือ อี วัน สองหัวก็ได้หรือ Black Eagle ก็ได้อันนี้มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนชอบ Lama แต่ว่าตัว Linea Mini มันไม่จบอ่ะก็ตัวเนี้ยแนะนำอ่าแล้วก็ดู ดูเก๋ด้วยของแต่งเยอะเนี่ยสามารถเปลี่ยน part แต่งตรงนี้ได้หมดเลยเนี่ย ชุบอ่ะตรงนี้ก็จะหมุนออกเปลี่ยน part ได้อ่ะมีของแต่งเยอะมีใสก็มีมีสีไม้ก็มีขาวก็มีดำล้วนก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างตัวนี้ครับแต่งเป็นพวกอของแต่งที่เป็นไม้ได้หมดเลยนะก็ของแต่งเขาเยอะตัวพวกลามาแบบ La Marzocco Home อย่างเงี้ยแล้วก็ตัว steam ก็ steam ง่ายเนี่ยเดี๋ยวลองเปิดดู อ่า steam ง่ายแล้วก็มีวาล์วแรงดันให้ดูตัวนี้เป็นแรงดัน steam ตัวนี้เป็นแรงดันของตัว Coffee Boiler ตัวสเปคจริงๆก็ได้พูดเกริ่นไปแล้วตอนนั้นได้ทำคลิปรีวิว Unbox จี เอส สาม ก็ได้พูดสเปคพวกไซส์ขนาด Dimension อะไรเลยพูดไปหมดแล้วอันนี้เลยมาพูดแบบคลิปสั้นๆว่าแบบพี่พี่ตูนตัวจบระหว่างสองตัวนี้คืออะไรอ่ะพี่แนะนำตัวนี้อันนี้ก็ไม่ได้มีสปอนนะแต่แต่ว่าพอดี มีเครื่องอยู่ก็เลยเอามารีวิวซะแล้วก็ทำช็อตดีไหมทำช็อตดีเทียบเท่าเครื่อง commercial เครื่องใหญ่เลยนะที่ร้านพี่ใช้ Linea สอง จี อยู่คุณภาพเท่ากันเลยแล้วก็การใช้งานหนักๆก็โอเคนะเพราะว่าตัววัสดุครับเขาจะแข็งแรงกว่าตัว Linea Mini พวกนี้จะเป็นแบบเหล็กเป็นสแตนเลสที่แข็งกว่าอย่างอย่าง Linea Mini ตัวนี้จะ บางกว่าเบากว่าตัวนี้มีน้ำหนักมากกว่าแข็งแรงกว่าก็นั่นแหละราคาก็สูงกว่าตัวนี้น่าจะมาตอนนี้น่าจะประมาณ สองแสน ตัวนี้ก็เกือบ สามแสน ละเดี๋ยวพี่จะมาลองสกัดช็อตให้ดูแล้วก็ลอง steam ให้ดูมาดูกันว่าเป็นยังไงไป โอเคก็ เดี๋ยวพี่มาลองทำช็อตให้ดูนะครับว่าถ้าเราทำช็อตจาก จี เอส สาม เนี่ยช็อตจะเป็นยังไง ratio เป็นยังไงแล้วก็ปุ่มที่เราเซตค่าไว้มันจะแบบโอเคขนาดไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันโอเค อ่าเดี๋ยวรอบนี้ลองใช้ อี หกสิบห้า S ไก by weight ดูนะครับ โอเค ใช้ยี่สิบกรัมนะครับ ratio in เอาอยู่ที่สามสิบนะครับ อ่านี่ใช้ชิโนอาร์ตตัวแทมนี่ ชิมเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตเนาะ เจ้า จี เอส สาม เนี่ยจุดหนึ่งที่พี่ชอบมากๆคือแบบตัวหน้าจออ่า display ของเขาอ่ะมันบอกอะไรหลายอย่างเลยเนี่ยมันบอกอุณหภูมิบอกเวลาบอก วินาทีในการสกัดช็อต อย่างถ้าเป็น Linea Mini อย่างเงี้ยมันจะไม่มีเวลาสมมติเวลาเราสกัดบางทีเราต้องมานั่งจับเวลาเองแต่พอเป็นตัว จี เอส สาม อ่ะสมมติเราไม่ต้องมานั่งจับ timer เองหรือไม่ต้องกดที่ตาชั่งเราสามารถดูที่จอได้เลยส่วนตัวแรงดันน่ะมีสองหน้าจอก็คือตัว Coffee Boiler ก็จะจะ standby อยู่ประมาณสิบสองบาร์แต่เวลาเราสกัดกาแฟจริงก็อยู่ที่เก้าบาร์ส่วน ตัว Steam Boiler ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง บาร์ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากให้ steam แรงไหมถ้าอยากให้ steam แรงก็จะปรับอุณหภูมิของของตัว steam boiler ให้สูงขึ้นตัว pressure ก็จะเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับอ่าก็แล้วแต่คนชอบเนาะหรือแล้วแต่ว่า อ่าว่าร้านเรายุ่งแค่ไหนถ้าร้านเรายุ่งมากๆต้องการ steam ต่อเนื่องนานๆเนี่ยครับเราไม่อยากให้ตัว steam แรงดันตกอ่ะเราก็ปรับให้ steam แรงดันสูงหน่อยอ่าอ่าเดี๋ยวเรามาชิมช็อตกัน อ่า เราให้ตากล้องเราช่วยชิมด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้กาแฟดีครับ อ่า โลละหมื่นกว่าบาท โคตรดี Flavor ดี อ่าเปรี้ยวไม่ได้ไม่ได้พุ่งมากหวานเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับแล้วก็ มี body ที่สวยตามเอกลักษณ์ของของลามาเลย body แน่น ส่วนอีกจุดหนึ่งที่พี่ชอบของ จี เอส สาม ถ้าเทียบกับตัวมินิเนาะก็คือตัวแอปพลิเคชันอ่าทั้งสองสามารถต่ออ่าเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของลามาได้แต่ฟังก์ชันในการเล่นหรือ detail หรือว่าการสั่งงานอ่ะตัว จี เอส สาม จะเล่นได้เยอะกว่าตัว จี เอส สาม เนี่ยสามารถ Pre-infusion ได้อ่ะตัว Linea Mini ก็ Pre-infusion ได้ผ่านแอปแต่ว่า จี เอส สาม จะดีกว่าตรงที่ว่าเราสามารถเซตแต่ละปุ่มครับที่เราบอกว่าสามารถเมมน้ำได้สี่ปุ่มเนาะสี่ปุ่มเนี้ยสามารถเซตค่า Pre-infusion ต่างกันได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัว Linea Mini เนี่ยจะสามารถทำได้แบบเดียวเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้มีปุ่มเซตค่าน้ำส่วนอีกอันหนึ่งที่สามารถเล่นได้ได้ลึกกว่าตัวแอปของ Lama Linea Mini ก็คือสามารถเซตปริมาณน้ำได้ สมมุติว่าปกติอะเราเวลาเราเซตปุ่มเนาะเราก็จะกดปุ่ม manual ค้างไว้แล้วก็ทำช็อตจริงแล้วก็กดแต่ละปุ่มเราจะเซตปุ่มไหนแล้วก็เข้าไปกดปุ่มนั้นเหมือนเหมือนเครื่อง commercial ทั่วๆไปแต่ว่าเราสามารถเข้าไปเซตในแอปเลยก็ได้เป็นปริมาณตัวเลขเลยว่าเราอยากได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้คือตัวเลขตัวนี้ต้อง relate กับกับน้ำความเป็นจริงหรือว่าเราสามารถแอบดูไว้ได้ว่าเออถ้าเราอยากได้น้ำสามสิบกรัมเนี่ยตัวค่าตัวเลขอาจจะอยู่ที่เท่าไหร่เราก็จำตรงนั้นไว้แล้วก็ใช้เลขตัวนั้นก็ได้ในในการเซตค่าเนาะตัว น้ำร้อนเนี่ยหรือ hot water นะครับเราสามารถเซตได้ว่าจะให้เขาออกกี่วินาทีอ่าสมมุติว่าอเมริกาโน่เราใช้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ปกติเราก็ต้องชั่งกันเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าอันเนี้ยเราอาจจะเซตเป็นห้าวิแล้วมันได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราก็ใช้ตัวนี้เป็นเป็นเซตค่าได้เลยอ่าแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเราก็เปิดแบบ manual ก็จะต่างกับตรงนี้แต่ตรงอื่นก็ คล้ายๆกันอ่าอันนี้คือตัวที่ จี เอส สาม สามารถทำได้เยอะกว่าอย่างที่ทำช็อตโชว์ให้ดูเมื่อกี้เนาะแล้วก็ลองเซตค่าจากมือถือดูเจ้า จี เอส สาม เนี่ยคือมันมีฟังก์ชันให้เล่นเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวการ save น้ำหรือว่า ตัว หน้าจอที่สามารถดูเวลาสกัดช็อตได้หรือดูอุณหภูมิได้หรือว่าดูเวลาได้อะไรเงี้ยพี่ว่ามันช่วยได้เยอะนะแล้วก็ด้วยแอปพลิเคชันนะสามารถเข้าไปเล่นได้เยอะกว่า ตั้งเวลาเปิดปิดได้ ซึ่งอ่า Linea Mini ก็ทำได้นะ ตั้งเวลาเปิดปิด แต่ว่าอันนี้มันสามารถเซตตัวน้ำร้อนได้ว่าจะให้ออกเท่าไหร่ หรือว่าทำ Pre Infusion แต่ละปุ่มได้เนี่ยพี่ว่าในการที่เราทำร้านหรือว่าเราทำเป็นแบบพวก Coffee Roaster หรือว่าเป็น Coffee Lab อะตัวนี้พี่ว่าเล่นได้สนุกเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยตรงไหนว่าแบบเจ้าเครื่องนี้มันลองเล่นแล้วมันมีปัญหานู่นนี่นั่น หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ inbox มาถามได้หรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เดี๋ยวพี่จะมาตอบ วันนี้ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นเป็นคลิปแบบว่าพี่ว่าพี่เรียกว่าเป็นคลิปตัวจบระหว่าง อี วัน กับอ่า Linea Mini แล้วกันก็พี่ฟันธงว่าตัว จี เอส สาม เนี่ยคือตัวจบโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อน